เมื่อสถาปนาพระสถูปกันดังนี้แล้ว พระมหากัสสปะเถระเห็นอันตรายของพระบรมธาตุทั้งหลาย จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าอชาตศัตรู ทูลว่า ถวายพระพร ควรเก็บพระบรมธาตุไว้อย่างนี้แหละ พระเจ้าอชาตศัตรูตรัสว่า ดีแล้วท่านเจ้าข้า กิจด้วยการเก็บพระบรมธาตุของโยมจงยกไว้ก่อน แต่โยมจะนำพระบรมธาตุที่เหลือมาได้อย่างไร ทูลว่า ถวายพระพร การนำพระบรมธาตุมา ไม่ใช่ภาระของมหาบพิตร แต่เป็นภาระของพวกอาตมภาพ ตรัสว่า ดีแล้วท่านเจ้าข้า ขอพระคุณเจ้าโปรดนำพระบรมธาตุมาเถิด โยมจะเก็บไว้ พระเถระเว้นไว้เพียงที่ราชตระกูลนั้นๆ ปกปิดไว้ พระบรมธาตุส่วนที่เหลือก็นำมา ส่วนพระบรมธาตุทั้งหลายในรามคาม เหล่านาคเก็บรักษาไว้ พระเถระดำริว่า อันตรายของพระบรมธาตุเหล่านั้นไม่มี ต่อไปในอนาคตกาล คนทั้งหลายจะเก็บไว้ ในพระมหาเจดีย์ ในมหาวิหาร ลังกาทวีปดังนี้ แล้วไม่นำพระบรมธาตุเหล่านั้นมา นำมาจากนครทั้งเจ็ดที่เหลือ ประดิษฐานไว้ ณ ทิศตะวันออกและทิศใต้ แห่งกรุงราชคฤห์ อธิษฐานว่า หินอันใดมีอยู่ในที่นี้ หินอันนั้นจงอันตรธานไป ขอฝุ่นจงสะอาดด้วยดี ขอน้ำอย่าขึ้นถึง ดังนี้ พระราชาสั่งให้ขุดที่นั้น คุ้ยฝุ่นออกจากที่นั้นก่ออิฐแทน โปรดให้สร้างเจดีย์สำหรับพระอสีติมหาสาวก อาจารย์บางพวกกล่าวว่า แม้เมื่อมีคนถามว่า พระราชาโปรดให้สร้างอะไรไว้ในที่นี้ ตอบว่าให้สร้างพระเจดีย์สำหรับพระมหาสาวกทั้งหลาย แต่ในที่นั้นลึก 80 ศอก โปรดให้ปูเครื่องลาดโลหะไว้ภายใต้ สร้างพระอบที่ทำด้วยไม้จันทน์เหลืองเป็นต้น และพระสถูปไว้อย่างละ8ละ8 ครั้งนั้น พระราชาใส่พระบรมธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้ ในพระอบจันเหลือง ทรงใส่พระอบจันเหลืองแม้นั้น ลงในพระอบจันเหลืองอีกใบหนึ่ง แล้วทรงใส่พระอบจันเหลืองแม้นั้น ลงในพระอบจันเหลืองอีกใบหนึ่ง ดังกล่าวมาฉะนี้ เป็นอันทรงรวมพระอบ8ใบ ไว้ในใบเดียวกัน ด้วยอุบายอย่างนั้นแล ทรงใส่พระอบ8พระอบนั้น ลงในพระสถูปจันเหลือง8สถูป ทรงใส่สถูปจันเหลืองทั้ง8สถูป ลงในพระอบจันแดง8พระอบ ทรงใส่พระอบจันแดงทั้ง8พระอบ ลงในพระสถูปจันแดง8สถูป ทรงใส่สถูปจันแดงทั้ง8สถูป ลงในพระอบงา ทรงใส่พระอบงาทั้ง8พระอบ ลงในสถูปงา8สถูป แล้วทรงใส่สถูปงาทั้ง8สถูป ลงในพระอบรัตนะล้วน8พระอบ ทรงใส่พระอบรัตนะล้วน8พระอบ ลงในสถูปรัตนะล้วน8สถูป ทรงใส่สถูปรัตนะล้วน8สถูป ลงในพระอบทองคำ8พระอบ ทรงใส่พระอบทองคำ8พระอบ ลงในสถูปทองคำ8สถูป ทรงใส่สถูปทองคำ8สถูป ลงในพระอบเงิน8พระอบ ทรงใส่พระอบเงิน8พระอบ ลงในสถูปเงิน8สถูป ทรงใส่สถูปเงิน8สถูป ลงในพระอบมณี8พระอบ ทรงใส่พระอบมณี8พระอบ ลงในสถูปมณี8สถูป ทรงใส่สถูปมณี8สถูป ลงในพระอบทับทิม8พระอบ แล้วทรงใส่พระอบทับทิมลงในสถูปทับทิม8สถูป ทรงใส่สถูปทับทิม8สถูป ลงในพระอบแก้วลาย8พระอบ ทรงใส่พระอบแก้วลาย8พระอบ ลงในสถูปแก้วลาย8สถูป ทรงใส่สถูปแก้วลาย8สถูป ลงในพระอบแก้วผลึก8พระอบ แล้วทรงใส่พระอบแก้วผลึก ลงในสถูปแก้วผลึก8สถูป เจดีย์แก้วผลึก มีก่อนเจดีย์ทั้งหมด ถือเอาเป็นประมาณแห่งเจดีย์ในถูปาราม บนเจดีย์แก้วผลึกนั้น โปรดให้สร้างเรือนทำด้วยรัตนะล้วน บนเรือนรัตนะนั้น ให้สร้างเรือนทำด้วยทองคำไว้ บนเรือนทองคำนั้น ให้สร้างเรือนด้วยเงินไว้ บนเรือนเงินนั้น ให้สร้างเรือนทำด้วยทองแดงไว้ บนเรือนทองแดงนั้น โรยเมล็ดทรายทำด้วยรัตนะทั้งหมด เกลี่ยดอกไม้น้ำ ดอกไม้บกไว้ 1,000 ดอก โปรดให้สร้างชาดก 550 ชาดก พระอสีติมหาเถระ พระเจ้าสุทโธทนะมหาราช พระนางมหามายาเทวี สหชาติทั้งเจ็ดทั้งหมดดังกล่าวมานี้ ทำด้วยทองคำทั้งสิ้น โปรดให้ตั้งหม้อน้ำเต็มที่ทำด้วยทองและเงินอย่างละ500หม้อ ให้ยกธงทอง500ธง ให้ทำประทีปทอง500ดวง ประทีปเงิน500ดวง ทรงใส่ไส้ผ้าเปลือกไม้ไว้ในประทีปเหล่านั้น บรรจุน้ำมันหอม ครั้งนั้น ท่านพระมหากัสสปะ อธิษฐานว่า พวงมาลัยอย่าเหี่ยว กลิ่นหอมอย่าหายไป ประทีปอย่าไหม้ แล้วให้จารึกอักษรไว้ที่แผ่นทองว่า แม้ในอนาคตกาล ครั้งพระกุมารพระนามว่าอโศก จักเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระเจ้าอโศกมหาราช ท้าวเธอจักทรงกระทำพระบรมธาตุเหล่านี้ให้แพร่หลายไป ดังนี้ พระราชาทรงเอาเครื่องประดับทั้งหมดบูชา ทรงปิดประตูแล้วเสด็จออกไปตั้งแต่แรก ท้าวเธอ ครั้นปิดประตูทองแดงแล้ว ทรงคล้องตรากุญแจไว้ที่เชือกผูก ทรงวางแท่งแก้วมณีแท่งใหญ่ ไว้ที่ตรงนั้นนั่นเอง โปรดให้จารึกอักษรไว้ว่า ในอนาคตกาล เจ้าแผ่นดินที่ยากจน จงถือเอาแก้วมณีแห่งนี้ กระทำสักการะพระบรมธาตุทั้งหลายเทอญ ท้าวสักกะเทวราช เรียกวิสุกรรมเทพบุตร มาทรงส่งไปด้วยพระดำรัสสั่งว่า พ่อเอ๋ยพระเจ้าอชาตศัตรูทรงเก็บพระบรมธาตุแล้ว เจ้าจงตั้งกองรักษาการไว้ที่นั้น วิสุกรรมเทพบุตร มาประกอบหุ่นยนต์มีโครงร่างร้าย รูปไม้ วงเล็บ หุ่นยนต์วงเล็บปิด ถือพระขรรค์สีแก้วผลึก ในห้องพระบรมธาตุ เคลื่อนตัวได้เร็วเสมือนลม วิสุกรรมเทพบุตร ประกอบหุ่นยนต์แล้ว ติดลิ่มสลักไว้อันเดียวเท่านั้น เอาศิลาล้อมไว้โดยรอบ โดยอาการเสมือนเรือนสร้างด้วยอิฐ ข้างบนปิดด้วยศิลาแผ่นเดียว ใส่ฝุ่นแล้วทำพื้นให้เรียบ และประดิษฐานสถูปหินไว้บนที่นั้น เมื่อการเก็บพระบรมธาตุเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้ว แม้พระเถระดำรงอยู่จนตลอดอายุก็ปรินิพพาน แม้พระราชาก็เสด็จไปตามยถากรรม พวกมนุษย์แม้เหล่านั้นก็ตายกันไป ต่อมาภายหลัง เมื่อครั้งอโศกกุมารเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระธรรมราชาพระนามว่าอโศก ทรงรับพระบรมธาตุเหล่านั้นไว้แล้ว ได้ทรงกระทำให้แพร่หลาย ทรงกระทำให้แพร่หลายอย่างไร พระเจ้าอโศกนั้น อาศัยนิโครธสามเณร ทรงได้ความเลื่อมใสในพระศาสนา โปรดให้สร้างวิหาร 84,000 วิหารแล้ว ตรัสถามภิกษุสงฆ์ว่า โยมให้สร้างวิหาร 84,000 วิหารแล้ว จักได้พระบรมธาตุจากไหนเล่าท่านเจ้าข้า ภิกษุสงฆ์ทูลว่า ถวายพระพร พวกอาตมาภาพฟังมาว่า ชื่อว่าที่เก็บพระบรมธาตุมีอยู่ แต่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน พระราชาให้รื้อพระเจดีย์ในกรุงราชคฤห์ก็ไม่พบ ทรงให้ทำพระเจดีย์คืนดีอย่างเดิมแล้ว ทรงพาบริษัทสี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ไปยังกรุงเวสาลี แม้ในที่นั้นก็ไม่ได้ ไปยังกรุงกบิลพัส แม้ในที่นั้นก็ไม่ได้ แล้วไปยังรามคาม เหล่านาคในรามคามก็ไม่ยอมให้รื้อพระเจดีย์ จอบที่ตกต้องพระเจดีย์ก็หักเป็นท่อนเล็กท่อนน้อย ด้วยอาการอย่างนี้ แม้ในที่นั้นก็ไม่ได้ ก็ไปยังเมืองอัลลกัปปะ เวทัตทีปะ ปาวา กุสินารา ในที่ทุกแห่งดังกล่าว มานี้ รื้อพระเจดีย์แล้วก็ไม่ได้พระบรมธาตุเลย ครั้นทำเจดีย์เหล่านั้นให้คืนดีดังเดิมแล้ว ก็กลับไปยังกรุงราชคฤห์อีก ทรงประชุมบริษัทสี่ แล้วตรัสถามว่า ใครเคยได้ยินว่าที่เก็บพระบรมธาตุในที่ชื่อโน้นมีบ้างไหม ในที่ประชุมนั้น พระเถระรูปหนึ่ง อายุ120 ปี กล่าวว่า อาตมาภาพก็ไม่รู้ว่าที่เก็บพระบรมธาตุอยู่ที่โน้น แต่พระมหาเถระบิดาอาตมาภาพ ให้อาตมาภาพครั้งอายุ7 ขวบ ถือหีบมาลัย กล่าวว่ามานี่สามเณร ระหว่างกอไม้ตรงนู้น มีสถูปหินอยู่ เราไปที่นั้นเถิด แล้วไปบูชา ท่านพูดว่า สามเณรควรพิจารณาที่ตรงนี้ ถวายพระพร อาตมภาพรู้เท่านี้ พระราชาตรัสว่า ที่นั่นแหละ แล้วสั่งให้ตัดกอไม้ แล้วนำสถูปหินและฝุ่นออก ก็ทรงเห็นพื้นโบกปูนอยู่ แต่นั้นทรงทำลายปูนโบก และเพนอิฐแล้ว เสด็จสู่บริเวณตามลำดับ ทอดพระเนตรเห็นทรายรัตนะ7ประการ และรูปไม้ วงเล็บ หุ่นยนต์ วงเล็บปิด ถือดาบ เดินวนเวียนอยู่ ท้าวเธอรับสั่งให้เหล่าคนผู้ถือผีมา แม้ให้ทำการเซ่นสรวงแล้ว ก็ไม่เห็นที่สุดโต่งสุดยอดเลย จึงทรงนมัสการเทวดาทั้งหลาย แล้วตรัสว่า ข้าพเจ้ารับพระบรมธาตุเหล่านี้แล้ว บรรจุไว้ในวิหาร 84,000 วิหาร จะทำสักการะ ขอเทวดาอย่าทำอันตรายแก่ข้าพเจ้าเลย ท้าวสักกะเทวราช เสด็จจาริกไป ทรงเห็นพระเจ้าอโศกนั้นแล้ว เรียกวิสุกรรมเทพบุตรมาสั่งว่า พ่อเอ๋ย พระธรรมราชาอโศกจักทรงนำพระบรมธาตุไป เพราะฉะนั้น เจ้าจงลงสู่บริเวณ ไปทำลายรูปไม้ วงเล็บหุ่นยนต์ วงเล็บปิด เสีย วิสุกรรมเทพบุตรนั้น ก็แปลงเพศเป็นเด็กชาวบ้านไว้จุกห้าแหยม ยืนถือธนูตรงพระพักตร์ของพระราชาแล้ว ทูลว่า ข้าจะนำไปมหาราชเจ้า พระราชาตรัสว่า นำไปสิพ่อ วิสุกรรมเทพบุตร จับศรยิงตรงที่ผูกหุ่นนั้นแล ทำให้ทุกอย่างกระจัดกระจายไป ครั้งนั้น พระราชาทรงถือตรากุญแจที่ติดอยู่ที่เชือกผูก ทอดพระเนตรเห็นแท่งแก้วมณีและอักษรจารึกว่า ในอนาคตกาล เจ้าแผ่นดินที่ยากจน ถือเอาแก้วมณีแท่งนี้แล้ว จงทำสักการะพระบรมธาตุทั้งหลาย ทรงกริ้วว่า ไม่ควรพูดหมิ่นพระราชาเช่นเราว่าเจ้าแผ่นดินยากจน ดังนี้แล้ว ทรงเคาะซ้ำๆกันให้เปิดประตู เสด็จเข้าไปภายในเรือนประทีปที่ตามไว้ เมื่อ218 ปี ก็โพลงอยู่อย่างนั้นนั่นเอง ดอกบัวขาบก็เหมือนนำมาวางไว้ขณะนั้นเอง เครื่องลาดดอกไม้ก็เหมือนลาดไว้ขณะนั้นเอง เครื่องหอมก็เหมือนเขาบดวางไว้เมื่อครู่นี้เอง พระราชาทรงถือแผ่นทอง ทรงอ่านว่า ต่อไปในอนาคตกาล ครั้งพระกุมารพระนามว่าอโศก จักเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เป็นพระธรรมราชาพระนามว่าอโศก ท้าวเธอจักทรงกระทำพระบรมธาตุเหล่านี้ให้แพร่หลาย ดังนี้ แล้วตรัสว่า ท่านผู้เจริญ พระผู้เป็นเจ้ามหากัสสปะเห็นตัวเราแล้ว ทรงคูพระหัตถ์ซ้ายประกบพระหัตถ์ขวา ท้าวเธอเว้นเพียงพระบรมธาตุที่ปกปิดไว้ในที่นั้น ทรงนำพระบรมธาตุที่เหลือทั้งหมดมาแล้ว ปิดเรือนพระบรมธาตุไว้เหมือนอย่างเดิม ทรงทำที่ทุกแห่งเป็นปกติอย่างเก่าแล้ว โปรดให้ประดิษฐาน ปาสานะเจดีย์ไว้ข้างบน บรรจุพระบรมธาตุไว้ในวิหาร 84,000 วิหาร ทรงไหว้พระมหาเถระแล้ว ตรัสถามว่า ท่านเจ้าข้า โยมเป็นทายาทในพระพุทธศาสนาได้ไหม พระมหาเถระทูลว่า ถวายพระพร มหาบพิตรยังเป็นคนภายนอกของพระศาสนา จะเป็นทายาทของอะไรเล่า ตรัสถามว่า ก็โยมบริจาคทรัพย์ถึง 96 โกฏ ให้สร้างวิหารไว้ถึง 84,000 วิหาร ยังไม่เป็นทายาท คนอื่นใครเล่าจะเป็นทายาท พูดว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ได้ชื่อว่าเป็นปัจจยทายก ก็ผู้ใดบวชบุตรหรือธิดาของตน ผู้นี้จึงจะชื่อว่าเป็นทายาทของพระศาสนา ท้าวเธอจึงให้บวชพระโอรสและพระธิดา ครั้งนั้น พระเถระทั้งหลายทูลพระองค์ว่า ขอถวายพระพร บัดนี้มหาบพิตรเป็นทายาทในพระศาสนาแล้ว บทว่า เอวะเมตัง ภูตปุพพัง ความว่าแม้การเก็บพระบรมธาตุในอดีตกาลนี้ เคยมีมาแล้วในภาคพื้นชมพูทวีป ด้วยประการฉนี้ แม้การกะสงฆ์ผู้ทำสังคายนาครั้งที่3ก็วางบทนี้ไว้ ก็คาถาเป็นต้นว่า อัตถโทนัง จักขุมโต สรีรัง เป็นต้นนี้ พระเถระชาวสีหนทวีปกล่าวไว้แล้วแหละ จบอรรถกถา มหาปรินิพพานสูตรที่3